นายต้องลดเวลาในการปล่อยพลังวิญญาณให้เหลือน้อยกว่า5วินาทีเพื่อโจมตีให้ได้ผล
สู้ๆนะจีจี
สู้ๆนะจีจี
<laughs> เพื่อความก้าวหน้าของทีมทุกคนมีงานฝึกพิเศษนะ
ฮะ
<coughs> ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนักกีฬาทุกคนต้องซ้อมเพิ่ม2ชั่วโมงตั้งแต่2ทุ่มถึง4ทุ่มแล้วพักครึ่งชั่วโมงอาบน้ำอีกครึ่งชั่วโมง5ทุ่มตรงเข้านอน
อ๋อ โอ้ยงั้นก็ไม่มีเวลาพักผ่อนเลยสิ
เข้มงวดกว่าเดิมอีกแบบนี้ทนไม่ไหวแล้ว
นี่คือการเตรียมตัวที่จำเป็นสำหรับการเป็นทีมอาชีพเพราะโอกาส จะมาหาแค่คนที่เตรียมพร้อมเสมอ
เฮ้ย
คลองบอลเกินเวลาเริ่มใหม่
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ฉันติดตั้งกระแสไฟฟ้าอัจฉริยะไว้ในลูกบอลหลังจากสัมผัส5วินาทีจะปล่อยไฟช็อต
ฮะ ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย
เกินเวลา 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 เกินเวลาเริ่มใหม่เริ่มใหม่ เกินเวลา3 2
ฮะ ฮะ ฮะ
ดีเจ
ฮะ
นี่นะ
เฮ้ย โอ้
นี่นะ นี่ไปไหน นี่นะ มาทดสอบผลการฝึกของนายหน่อย
เฮ้ยฮะ นี่ยะ
ฮะเยี่ยมมากจีจีนายทำได้แล้ว
ฮะ เฮ้ยเย่ฉันทำได้แล้วทำได้แล้วทำได้แล้วฮะ
นายลดเวลาถือบอลได้
ฮะ
0.1 วินาที
ฮะ โอ้ยจริงเหรอ ฉันเกือบจะกลายเป็นหมูย่างแล้วแต่ลดได้แค่ 0.1 วินาทีเถอะ
<laughs> อย่าคิดว่า 0.1 วินาทีไม่มีประโยชน์นี่คือความก้าวหน้าครั้งใหญ่แค่ฝึกต่อไปการบรรลุเป้าหมายไม่ใช่ปัญหา
เออเออเฮ้ย เฮ้ย ย่า เฮ้ยฮะเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ลดได้ 0.2 วินาทีแล้วแต่ยังไม่พอฝึกต่อ ยังไม่พอต่อไป
เฮ้ย
ต่อไปยังไม่พอ
เฮ้ย
ต่อไปยังไม่พอ
เฮ้ย เฮ้ย
เข้ามาได้
ท่านประธานผมนำข้อมูลล่าสุดของทีมพยัคฆ์น้อยมาแล้วครับ
บีบี้เป็นยังไงบ้าง
คุณหนูสบายดีครับทีมพยัคฆ์น้อยก็ไปได้ดีชนะมา3เกมติดแล้วครับ
ช่วงนี้ไปได้ดีงั้น
ครับผมยังได้ยินมาว่าจีจีพยายามลดเวลาในการเตรียมปล่อยท่าไม้ตายด้วย ถ้าเขาสามารถลดเวลาปล่อยพลังวิญญาณให้เหลือ5วินาทีได้ผมคาดว่าพลังจะต้องน่าตกใจมาก
งั้น แล้วคู่ต่อสู้คนต่อไปของพวกเขาคือใคร
ดูเหมือนจะเป็นทีมกระทิงครับ ใช่ทีมกระทิง
ทีมกระทิง เหมือนเคยได้ยินที่ไหนมาก่อน
ทีมกระทิงเป็นทีมใหม่ที่เราสร้างขึ้นในลีกระดับต่ำสุด อยู่ภายใต้กลุ่มพีนัทของเราครับ
อ๋องั้นเหรองั้นส่งข้อมูลล่าสุดของทีมพยัคฆ์น้อยให้ทีมกระทิงให้พวกเขาเตรียมตัวให้พร้อม
อ๋อครับรับทราบครับ
จะบอกข่าวดีให้ทุกคนทราบไม่กี่วันมานี้ภายใต้การดูแลอย่างขยันขันแข็งของฉันจีจีในที่สุดก็ลดเวลาในการปล่อยท่าไม้ตายเหลือ4วิได้แล้ว
เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลย
การดูแลอย่างขยันขันแข็ง
ยังไม่พอต่อไป
โค้ชดร.เอ็มจะต้องฝึกไปถึงเมื่อไหร่กันครับ
ต่อไปต่อไป อร่อยจริงๆเลย
โธ่ ท่านนั่นนับเป็นการดูแลแล้วก็
จีจียินดีด้วยในที่สุดนายก็สามารถโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้ว
เยี่ยมไปเลยแบบนี้สู้กับทีมกระทิงเราต้องชนะแน่นอน
หมูน้อยเก่งมากเลย
นักกีฬาทีมพยัคฆ์น้อยทุกคนเอาชนะทีมกระทิงเป็นทีมอาชีพให้ได้สู้สู้สู้
ซูเปอร์ลอลิปอปใช้ประกายแวววาวเชิดชายร้องหาเธอยามต้องการขอความกล้าและความแข็งแกร่ง ซูเปอร์ลอลิปอปด้วยพลังเวทมนต์เหลือแสน ไม่ต้องกลัวหากเธอโดนใจ เราจะก้าวไปพร้อมกัน ยามเมื่อ Super Lollipop ร่างลาเพื่อเรายังอยู่เคียงข้างกายให้ฉันมุ่งมั่นแล้วก็แข็งแกร่งมอบพลังเกินคิดฝันไกล อย่ามา Super Lollipop ลางลาก็ยังเหลือพลังแห่งรักเข้ามาทำให้ฉันนั้นมั่นใจพอบินไปให้ถึงความฝัน Super Lollipop แสงประกายแวววาวเชิดฉายร้องหายามเธอต้องการขอความกล้าและความแข็งแกร่ง Super Lollipop ด้วยพลังเวทมนต์เหลือแสนไม่ต้องกลัวหากเธอร้อนใจ เราจะก้าวไปพร้อม Super Lollipop แสงประกายแวววาวเชิดฉายร้องหาเธอยามต้องการขอความกล้าและความแข็งแกร่ง Super Lollipop ด้วยพลังเวทมนต์เหลือแสนไม่ต้องกลัวหากเธอร้อนใจ เราจะก้าวไปพร้อมกัน
MCN Global MV Group.
โอ้ GG Bond ฮีโร่ผู้แสนยิ่งใหญ่ โอ้ GG Bond ทุกอย่างจะไม่เป็นไร โอ้จี